ค่ะทุกคนวันนี้เราจะพา แบบ ไป save บ้านเขานำไปเที่ยวกันนะคะ กดที่เมนูเลย นี่กดที่ item edit นะ กด item นะมันจะเป็นแบบนี้นะ กด item ตรงนี้ มันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม กดตรงนี้เลยจ้า และเราจะไปที่ไหนก็เรื่องของเราเลยเนาะ เราไม่รู้แล้ว ใครจะไปที่ไหนก็กดเลยนะ กดตรงนี้ก่อน และมันจะขึ้นแบบนี้นะ มาตะกี้สีดำๆอ่ะ แป๊บนึงนะ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ตัวเลข กดออกก่อนนะ ถ้าเรากดตรงนี้ ถ้ามันดังแบบนี้ มันไม่ให้กดก่อนนะ ถ้าเสร็จแล้วเราก็นู้ได้ นู่ไงทุกคนนะ 11 กิโลเมตรเอง นู่บ้านใหญ่โตมโหฬารเลยทุกคน เราไปกันดีกว่าค่ะ โอ้โห สวยมากเลยบ้านเขา เดี๋ยวเราจะไปดูดีกว่า ถ้าเราไม่ save มันจะไม่เห็นนะ ตอนนั้นแบบแล้วก็คือว่าไม่ save ก็คือว่าไปอ่ะทุกคน เราเลือกนะ ตั้งชื่อก่อนนะทุกคนเนาะ ต่อจะได้อ่ะ ต้องตั้งชื่อก่อน สวยมากอ่ะ อึดตึม โอ้โห กดเมนู item item เหมือนเดิม และทุกคนก็เลือกไปได้นะ มันจะมีหลายอันเลย หลายที่เลยนะ เรากดไปที่นี้ดีกว่า มันจะขึ้นอะไรคอมอะไรแบบนี้แหละ และมันจะขึ้นมาเป็นเลขนะ ให้ถึงก่อนต่อตะออกได้นะ ให้ถึงคำว่า 320 ก่อน นี่เรากดออกได้ เราต้องไปดูนะจ๊ะทุกคน ถ้าใครที่ไม่รู้อ่ะ สามารถไปหาดูใน YouTube ก็ได้ ไปดูของพี่โปก็ได้ จะดูของใครก็ได้เนาะ เราขี้เกียจบังคับอ่ะ เดี๋ยวเขาว่าชอบบังคับแต่เพื่อนเรานะ ทุกคนจะไปที่ไหนก็เรื่องของทุกคนนะ ทุกคนจะดูอะไรก็เรื่องของทุกคน ใครไม่เล่นก็แล้วเนาะ พี่ไม่รู้ด้วยพี่จะเล่นอ่ะ ชอบมากเกมนี้ทุกคน แบบมันสนุกสนานมาก สนุกอ่ะทุกคน ลองเล่นดูนะ ใครที่ไม่อยากเล่นก็แล้วนะ เราไม่ใช่บังคับ เราก็คือว่าแบบบอกเฉยๆนะ ใครไม่ชอบเกมแบ๊วแบ๊ว เกมผู้หญิง เกมซากุระอะไรก็ แล้วไป พี่ไม่ว่านะ ทุกคนก็ขึ้นไปก่อน หรือว่าใครจะกระโดดก็ได้ ตามใจเลย ไปตามลูกศรเลยนะ อึดอึดอึด มันจะขึ้นก่อน เอ้ย ใครจะไต่ก็ได้นะ ไต่ขึ้นไป อยู่ด้านบนไหมนะบ้านน่ะ หรือว่าอยู่ไหน นั่นไหมน่ะ จอดลงสิ ถ้าลูกศรหายแบบนี้แสดงว่าเรามาถูกแล้ว นะ ถ้าลูกศรยังไม่หายแสดงว่าเรามาผิดบ้าน หรือว่าใกล้จะถึงหรืออะไรแบบนั้นนั่นแหละ มันจะไม่เห็นทุกคนเลยนะ แปลกหลายอยากมีทุกคนมากเลย เราจะได้พูดเมาส์มอยกันนะ ทุกคนจะพูดอะไรก็ได้ มันจะเป็นแบบบ้าน นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย มีน้ำกินด้วยน่ากินอ่ะ แต่กดไม่ได้ <laughs> ไปเปิดตู้เย็น อ้าว เปิดยังไงอ่ะ โอ้โห สวยว่ะ ใส่ด้วยซิ <laughs> อุ๊ย มีรถจักรยานด้วยน่าขี่อ่ะ ขี่ดีกว่า โอ้โห เหมือนกับบ้านตัวเองเลย เนอะ อุ๊ย กองไฟ ดับก่อน นี่ไม่มีตัวคนเลยเนาะ ทำไมวะ อยากรู้ว่าทำไมไม่มีอ่ะ เราไปก็ไม่มีเลย ทำไมหรอ เฮ้ย ถ้าใครขึ้นไม่ได้ใช้การบินเนอะ หรือว่าใครขึ้นเป็นก็ขึ้นไปเลย เราไม่เอา เราไม่บังคับเนาะ อ้าว เล่นยังไงอ่ะ ว่า อะไรวะ เล่นไม่ได้อ่ะ ทำไมวะ เป็นเพดานเหรอ โอ๊ย ดูดีกว่า มันจะเป็นแบบตัวแบบนี้นะจ๊ะ อ๋อ เสื้อ ให้เราเลือกเปลี่ยน เสื้อนี้ดีกว่าไหม ไม่เอาไม่สวยเลย ทุกคนจะใส่เสื้ออะไรกันแล้วนะ โอเค ไปดีกว่า อุ๊ย มีเพดานเสบียงด้วยนะ ใครที่อยากนั่งแบบ ไม่ต้องใช้เก้าอี้หรืออะไรที่นอนอะไรนะ เมนู item edit เอ้ย แป๊บนึงนะ เราต้องหาก่อนว่าอยู่ไหน มันจะมีตัวเลือกเลยกดตรงนี้นะ SIT แปลว่านั่งนะ ถ้าใครที่อยากปกติกดตรงนี้เลย ที่เราเอากลมๆเอาไว้อะ กลับบ้าน เราไปต่อนะ เอาทันไหมอ่ะ เอาตรงนี้ดีกว่า รอก่อนนะจ๊ะทุกคน นี่แล้วใกล้แล้วอ่ะ180 115ไปดูซิ อ๋อ มันจะเป็นที่นี่หรือเปล่าเนาะ น่าจะใช่แล้วมั้ง ดูท่าทรง อ๋อ สวนสนุก เอ้ย ทุกคนบ้านหมี น้องหมีหมี นี่ไงลูกสองมันจะหายฮุบไปเลยพอเรามาถึงอ่ะ ก็ถูกแล้วเนาะ สวัสดีหมี อะไร ฉันจะเต้นอยู่ ทักทายหมีก่อนนะ อ่ะ วันนี้จะขอไม่ฆ่าคนหนึ่งวันนะคะ เราฆ่าคนมาทุกวันแล้ว อุ้ย นั่งไม่ได้ ตัวเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ใหญ่มากร้าน เฮ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมน้องซากุระทะลุได้นะ ซากุระ ยันจังก็ได้ ชื่ออะไรก็แล้วแต่ เราจะชื่อว่า ยันจังซานี่อะไรไม่รู้ แต่งเล่นๆไปนี่ทุกคน ทำไมน้องทะลุได้อะน้องเป็นผีหรือเปล่าเมื่อตะกี้อะ ออกมาเอ้ย ออกมาได้ สวัสดีเธอ เดี๋ยวเธอ พูด ถ้าเราพูดแบบนี้ มันจะแบบใช้ยูแบบอะไรไม่รู้ ต้องเปลี่ยนชื่อให้มันก่อนเนาะ ให้เขาก่อนนะ เรากดอยู่ตรง เอ้ย อะไรวะ เราจะเปลี่ยนชื่อให้เธอ เปลี่ยนได้นะ M ชื่อ M นะ กลับบ้าน save ต่อนะ ชอบ save มากเลยอะ เราไม่ได้ save หลาย เราไม่เคย save เลยมาเพิ่งมา save อะ เพราะว่าเราเพิ่งมานะ ก็ไม่ใช่ว่ามือใหม่นะ เราก็เล่นมาหลายวันแล้ว เอ้ย หลังใหญ่ๆนะน่ะทุกคน เวลาเราไปตรงนี้มันจะไม่เห็นนะ พอเราเวลาเราเซฟอะหรือว่าเราอะไรมันจะเห็นนะ เฮ้ย เราลองกลับบ้านดูสิ เฮ้ย ลองเป็นตัวบอยดีกว่านะ เราเป็นตัวบอยแล้วนะ ผู้ชายแล้วนะ อ๋อ อ๋อ ก็เห็นเหมือนกัน ตูตู เรามาบินกันดีกว่าหาแฟนเรา นี่ค่ะแฟนเรา ผลักตกเลย <laughs> ตัวบอยดีกว่า สวัสดี แหมทำเล่นตัวไปได้นะกับฉันนะ ไม่หยอกนะ เฮ้ย เป็นน้ำน้ำอ่ะ เฮ้ย สวยอ่ะ น้ำออกมา โอ้โห สีทองหมดทุกคน ชอบมากเลยสีทองอ่ะ สวย อ้าว โอ้โห นี่ค่ำแล้วเหรอ เร็วจังอ่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปพักสายตาก่อน บ๊ายบาย